สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ เพื่อนชาวยูทูบ มื้อนี้เดิกจักหน่อยเด้อค่ะ จักว่ายากอันใดดอก อยากให้เพื่อนๆ มาเห็นนี่จ้ะ ต้นงาช้างแคระเด้อค่ะ งาช้างน้อย งาช้างเขามีประโยชน์เด้อค่ะ ฟอกอากาศ เป็นยาบำรุง ต้มเป็นยาบำรุงเลือดได้สำหรับคนเลือดจางเด้อค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคนเลือดจางหาไปต้มกินเด้อค่ะ ค่ะ ว่านงาช้างสำหรับคนเลือดจาง นี่ค่ะ ชมสวนดอกไม้ตอนค่ำ ตอนยามมื้อค่ำ ตอนยามมื้อแลงนำกันค่ะ ถ่ายเวลานี้แหละเนาะค่ะเนาะ สวยงาม ลองเวลาทักทายเพื่อนๆ เวลานี้ลองดูเนาะ อันนี้ต้นชวนชม ชวนชมถูกฝนกำลังจะเจริญงอกงามไปหน้าเด้อค่ะ นี่กำลังจะเจริญงอกงามไปหน้า ถืกฝนแล้ว อันนี้ก็กำลังถืกฝน กำลังโป่งแตกใบแตกยอดออกแล้วค่ะ อันนั้นก็ต้น อันนี้คือต้นแม่นะจ๊ะ อันนี้คือต้นแม่ คือต้นนางพญา คือเขามาอยู่นำเฮานานแล้ว ต้นเนี้ย อยู่ด้วยกันนานแล้ว เป็น 10 ปีแล้ว 10 กว่าปีแล้ว และนั่นก็คือนกน้อยด่าง โอ้ย เบิ่งยามมื้อคืนงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดู โดดเด่นเป็นสง่าเลยนั่นนะคะ งามคักบ่ ปุ้นน่ะ โดดเด่นเป็นสง่าเลยจ้ะ สวยงาม ชวนชมกับนกน้อยด่าง อยู่คู่กันแล้วก็สวยสวยค่ะ ยามมื้อคืน หังอยู่ในความมืดจั่งสิเฮ็ดให้เขาแบบมีสง่าราศีแบบเด่นเนาะค่ะเนาะ นี่ สวยงาม นั่นก็ต้นโป๊ยเซียนก็สวยสวยเด้อค่ะ ต้นโป๊ยเซียน อันก็นกน้อยด่าง มีสองต้น โป๊ยเซียน นั่นก็โป๊ยเซียนคือกัน มีแต่สวยๆ ค่ะ จ้า สำหรับค่ำคืนนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชมสวนดอกไม้อีกเช่นเคยค่ะ ไว้เจอกันมื้อหลังเด้อค่ะ ไว้เจอกันมื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ